สวัสดีเมื่อเช้า Step Geek 5ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek นั่นเองนะฮะและนี่คือ Step Geek ซีซั่นที่ 5 แล้ว นะฮะก็เป็นรายการเดิมนั่นเองฮะอย่าพึ่งไปไหนฮะเรามาพูดสโลแกนพร้อมกันอีกครั้งนึงดีกว่าเพราะหลายๆคนคงจะลืมไปแล้วว่าสโลแกนเราคืออะไรฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step Geek รายการที่ทำให้คุณพบกับการดูมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ผมรู้ทุกคนพูดต่อได้ฮะเยี่ยมมากๆเลยทีเดียววันนี้เราอยู่กับ StepGeek Season 5 แล้วนั่นเองนะฮะวันนี้เรามีเครื่องนะฮะมารีวิวเป็นรุ่นที่ตอนนี้มีหลายคนเรียกร้องกระแสว่าอยากจะให้รีวิวมากที่สุดเลยตัวหนึ่งนั่นก็คือ Samsung Galaxy A7 นั่นเองนะฮะแต่เป็นรุ่นปี 2017 อันนี้นะดูก็เอาแว่น VR มานะฮะแว่น VR พวกเราพี่ครับพี่เอาแว่น VR มาทำไมครับซัมซุงรุ่นก่อนๆมันไม่มีเซ็นเซอร์ gyroscope ไม่ใช่เหรอครับนั่นไงเดี๋ยวรู้ว่ามีไม่มีถ้ามีไอ้นี่ก็ใช้ได้ถ้าไม่มีล่ะไอ้นี่ก็ใช้ไม่ได้ไงไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะตอนนี้ Samsung Galaxy A7 2017 อยู่ในมือของนดุลแล้วนั่นเองนะฮะวันนี้ทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนว่ามันเจ๋งหรือว่าไม่เจ๋งอย่างไรและคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่วันนี้ได้รู้กันเราดูก่อนว่าในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องนั้นก็จะมีนะฮะเป็นสาย USB นะฮะแบบ Type C ด้วยนะฮะแต่ตัวนี้เราไป search มาเป็น Type C แบบเวอร์ชัน 1.0 นะฮะตัวนี้มีหัวชาร์จแบบชาร์จเร็วด้วยเป็น Quick Charge นะเป็น Quick Charge 9 โวลต์ 1.67A ก็เร็วระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เร็วแบบปื๊ดขนาดนั้นนะฮะก็เร็วอ่ะก็เป็นชาร์จเร็วอ่ะ แล้วก็มีหูฟังให้ฮะหูฟังอีกหนึ่งอันนะมีหูฟังให้แล้วก็มีตัว Micro USB ให้กลายเป็น Type C ได้นะฮะ เป็นตัวแปลงเขาเรียกว่าตัวอะแดปเตอร์เนาะแล้วก็มีคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำคู่มือการเริ่มต้นใช้งานแบบด่วนอ่านกันเป็นประจำนะจ๊ะโอเคก็มีเข็มจิ้มซิมอะไรมานี้มันพูดถึงเยอะนะฮะอ่ะโอเค เรามาเกริ่นกันก่อนดีกว่าว่าตัวนี้มันเจ๋งหรือว่าไม่เจ๋งอย่างไรนะสำหรับตัวของ Samsung Galaxy A7 2017 เนี่ยมันมีความโดดเด่นเยอะมากๆอย่างแรกเลยนะฮะเรามาพูดกันก่อนตัวของ CPU เนี่ยใช้เป็น Exynos นะฮะ7880 โอเคถ้าเราจะเทียบนะฮะจากตัวก่อนอันนี้ก็คือ 7870 ตัวนั้นจะอยู่ใน Galaxy J7 Prime ซึ่งเป็นตัวที่น่าดูว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะไม่โอเคเลยส่วนการ์ดจอเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมานะฮะจาก Mali T830 MP2 ใน J7 Prime ขึ้นมาเป็น 830 MP3 ก็คือเหมือนมี 3 แกนนะฮะในตัว A7 2017 ที่สำคัญที่สุดตัวนี้กันน้ำนะฮะด้วยมาตรฐาน IP68 คือกันน้ำได้ลึก 1.5 เมตรนาน 30 นาทีแต่ว่า 1.5 เมตรเนี่ยก็ประมาณ 150 เซนซึ่งประมาณน่าจะประมาณถ้านับจากหัวนะดุก็น่าจะประมาณ ต้นขาประมาณต้นขาน่าจะได้เอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะเข่า จากหัวถึงเข่าคือถ้าเกิดคุณทำลึกสมมุติว่าคุณลงไปสระว่ายน้ำแล้วมันลงไปแบบลึกกว่านั้นนิดนึงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้ำจะเข้าได้ตรงนี้ก็ต้องระวังคือจุดประสงค์ของมือถือกันน้ำของเราก็คือ ดำน้ำเล่นถ่ายรูปแบบบนผิวน้ำเล็กน้อยไม่ต้องลงไปลึกมากอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบโหดำน้ำแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นเพราะว่าบางทีมันก็เสี่ยงเกินไป snorkeling ก็ถ้าเป็น snorkeling เนี่ยก็บางทีมันก็ลึกไปนะต้องดูว่าเป็นแบบไหนก็น่าดูว่าคุณอาจจะวิเคราะห์เองได้ว่าอันไหนมันมากไปหรือน้อยไปน่าจะดีกว่าเนาะเอาละส่วนสเปคอื่นๆนะฮะตัวนี้ได้เป็น ROM 32นะฮะ ROM 32 ตัวนี้ได้ ROM 32 RAM 3นะฮะหน้าจอที่ 5.7 นิ้วแต่ว่าถือแล้วบอกเลยว่ามันไม่ ได้รู้สึกว่ามันใหญ่แบบใหญ่มากอะไรอ่ะมันแบบถือว่าถือได้อยู่นะฮะตัวเครื่องมีน้ำหนักหน่อยเพราะแบตเตอรี่ให้มาเยอะฮะ 3,600 มิลลิแอมแบตเตอรี่ซัมซุงเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยนะซีรีส์ J หรือซีรีส์ A ขึ้นมาแต่ซีรีส์ J เนี่ยจะได้รับคำชมเรื่องแบตเตอรี่เยอะมากว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างทนนะส่วนซีรีส์ A เนี่ยจะบอกว่าแบตกลางๆไม่ทนมากแต่ตัวนี้เป็นซีรีส์ A ที่อัดฟังก์ชันมาเยอะและให้แบตเตอรี่มา 3,600 มิลลิแอมถือว่าเยอะหน้าจอนะเป็นแบบ Super AMOLED แล้วถ้าเป็นตัว J7 Prime จะเป็นจอแบบ TFT ที่ ถ้าเกิดว่าคุณไปยืนเทียบที่ตัว หน้าเคาน์เตอร์ที่เขาขายกันนะคุณจะเห็นว่า J7 Prime จอมันไม่โอเคเลยนะฮะแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเป็นนดุดเนี่ยวันนดุดไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับตัว J7 Prime นะฮะแต่พอเป็น A7 2017 ตัวนี้เครื่องเร็วขึ้นกันน้ำกันฝุ่นได้นะฮะจอกลับมาเป็น Super AMOLED แล้วอีกจุดเด่นหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกเป็นจุดขายของตัวนี้เลยทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นก็คือกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะฮะกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลก็บางคนบอกว่าอ้าวเท่ากับ Oppo เลยใช่ฮะมันเท่ากับ Oppo แต่ว่ามันถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะมันสวยแบบซัมซุงอ่ะมันไม่มีทางถ่ายสวยแบบที่ Oppo หรือว่า Vivo ทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือ 16 ล้านสวยจริงก็เหมือนมาตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นแฟนซัมซุงมากกว่าว่าฉันเป็นแฟนซัมซุงนะฉันชอบซัมซุงแต่ฉันอยากได้กล้องหน้าดีๆเหมือนคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลทำได้ดีนะน่าดูว่า C9 Pro จะดีกว่านะ C9 Pro ที่ดูเคย review จะดีกว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วถือว่าดีมากแล้วกล้องหน้าดีกว่า Samsung S7 ด้วย S7 ก็ร้านน่าดูขายอยู่ 16,900 ใช่ไหม16990 อย่างเงี้ยมันก็ตัวนี้มัน 16,500 อ่ะมันก็ต่างกันแค่500ก็จะมี S7 เอามาเทียบอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่คุณว่าชอบอะไรเนาะถ้าเกิดอยากได้แรงๆกล้องหลังดีๆแล้วก็ S7 ทำได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้มือถือที่กล้องหน้าสวยแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้ที่สำคัญที่สุดชอบดีไซน์นะฮะน่าดูชอบมากสีดำสวยมากนี่คือ Samsung Galaxy A7 2017 เราไปชม review พร้อมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันเจ๋งอย่างที่คุยไว้หรือเปล่าไปเลยและในมือเรานะฮะตอนนี้ก็คือ Samsung Galaxy A7 2017 นั่นเองทุกจะเห็นว่ากระจกเนี่ยเป็นแบบ 3D นะอันนี้เราติดฟิล์มกันรอยแบบเต็มจอมานะมันก็เลยอาจจะดูแล้ว ดูแบบเหมือนฟิล์มด้านแต่จริงๆแล้วหน้าจอจริงจะเป็นแบบใสๆสวยๆเลยเป็นกระจกอย่างดีมากสวยแบบสวยจริงๆคือเห็นแล้วแบบโหออกแบบดีจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้นดุดเนี่ยหยิบควักเงินซื้อได้ไม่ยากเลยครับเพราะว่ามันสวยจริงๆคุณดูเราอยากให้ดูลักษณะของ วัสดุฮะคุณเห็นว่าวัสดุมันแบบมันดูดีมากๆนะฮะตัวลำโพงเนี่ยจะไปอยู่ด้านนี้แทนนะฮะลำโพง จะอยู่ด้านนี้แล้วก็ข้างล่างนะฮะข้างล่างก็จะเป็น USB Type C นะฮะแล้วก็รูเสียบหูฟังนะฮะแล้วก็มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะฮะกล้องไม่นูนนะฮะเรียบๆแบบนี้เลยหลายๆคนก็อยากให้กล้องไม่นูนนะฮะก็ชอบตรงนี้ได้ติดฟิล์มกันรอยมาแล้ว ถ้าไม่ติดก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง นะฮะมันจะมี เรื่องของรายละเอียดตรงนี้คือถ้าเกิดว่าคุณอันนี้น่าดูติดฟิล์มแล้วเลยไม่เห็นถ้าเกิดว่าคุณไปดูของจริง ในตามศูนย์เนี่ยคุณจะเห็นว่า ตรงนี้มันมีรายละเอียดแบบเงาเงาวิบวิบวิบเนี่ยสวยมากนะฮะตัวปุ่ม นะฮะทำออกมาได้ดูเรียบมาก ดำสนิทจอสวยแล้วก็โดดเด่นมากนะฮะตัว A7 2017 ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามมากอย่างที่พูดไปนะค่อนข้างสวยงามมากๆเลยทีเดียวโอเคมาดูเรื่อง touch screen นะฮะอย่างที่พูดไปว่าระดับนี้ touch screen ดีมากๆ Samsung ไม่ใช่แบรนด์ไก่กาฮะเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกรุ่นให้ดีว่ารุ่นไหนที่มันแบบคุ้มค่าที่เราจะจ่ายเงินไปอย่างตัวนี้นะฮะหลายๆคนอยากรู้มากเลยเซนเซอร์ที่ดุดหยิบแว่น VR มาเดี๋ยวให้ดูแว่น VR ตัวแว่น VR ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว Virtual Reality นะฮะก็จะเป็นเรื่องของเวลาเราใส่พวก คุณเคยเห็นใช่ไหมแว่น VR นะฮะตัวนี้เนี่ยมันมีเซนเซอร์มาให้ครบฮะซึ่งผิดวิสัยซัมซุงมากคือมีหมดเลยทั้ง gyroscope นะฮะ magnetic sensor นะฮะมีหมดก็คือมีเข็มทิศด้วยมี gyroscope คือมีทุกอย่างเลยอะ everything แม้ทั้งเซนเซอร์วัดส่งมาแสงอะไรก็มีซึ่งมันก็เยอะเยอะกว่า A9 Pro ด้วยซ้ำนะฮะ A9 Pro เนี่ยยังให้มาไม่ครบเลยตัวนี้ให้มาครบแต่ว่า A9 Pro ก็จะเล่นเกมได้ลื่นกว่านะเพราะว่าเป็น Snapdragon 652 ด้วยตัวนั้นก็ถือว่าเล่นเกมได้ดีกว่านะฮะหน้าตา UI ก็แบบนี้เหมือนเดิมนะครั้งนี้ก็คือตัวของอันนี้คือหน้าเหมือนกับหน้าข่าวของเขาฮะก็คือเข้าไปปุ๊บเราก็จะอ่านข่าวได้นะตัวนี้ท่านรู้จักเป็นชื่อ Flipboard นะฮะถ้าจำไม่ผิดชื่อ Flipboard นะเวลาเราอ่านข่าวก็อ่านได้แต่ว่าก็จะเป็น ข่าวภาษาอังกฤษนะฮะในช่วงที่เราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะฮะก็จะเป็นข่าวภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่นะฮะนี่ฮะอ่ะโอเคหลังจากที่คุณเห็นแล้วว่าเซ็นเซอร์ครบนะฮะนั่นหมายความว่าเวลาคุณใช้เข็มทิศเนี่ยก็จะมีเข็มทิศมาให้ด้วยแต่ท่านแบบนี้ฮะแล้ว GPS Samsung เนี่ย มันค่อนข้างจะชัวร์กว่าชาวบ้านนิดนึงอันนี้นดุดค่อนข้างมั่นใจ GPS Samsung มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่เหมือนยี่ห้ออื่นเท่าไหร่นะฮะมันมีแบบ คือถือว่าหวังผลได้มากอันดับระดับหนึ่งเลยละกันของ Android อะไรเงี้ยปกติ อันนี้เป็นเสียงแจ้งเตือนของเขานะฮะปกติ Android ก็จะแบบไม่ได้หวังผลเรื่อง GPS ได้มากต้องเลือกรุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆรุ่นก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะการแจ้งเตือนนะทุกคนจะเห็นว่ามันจะถูกเหมือนกับ เนี่ยอย่าง Google Play Store เนี่ยเวลาเรา ปกติจะขึ้นมาเป็นปื้นอย่างนี้ใช่ป่ะเขาจะรวมอยู่นี้นะฮะเครื่องนี้จะเป็น Android 6.0 นะฮะเป็น Android 6.0 เท่านั้นเองเสียดายถ้ามาเป็น 7.0 นี่น่าจะเจ๋งนะฮะล่างลงมานะฮะก็จะมีหลายอย่างที่เราเห็นนะมี VoLTE นะฮะ VoLTE มีตัวกรองแสงสีฟ้า ซึ่งกระดุดกดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะกลัวตาจะเสียนะ ก็ปิดซะหน่อยแล้วกันอ่ะจะได้สวยๆฟ้าๆนะฮะ มี NFC ด้วยนะคือรุ่นนี้เหมือนรุ่นจัดเต็มอ่ะ มาเต็มจริงๆคือทั้งกันน้ำเซ็นเซอร์ครบเครื่องเร็วขึ้นด้วยเร็วขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าพอเป็น Mali T830 MP3 เนี่ย อาจจะไม่ช่วยอะไรนะ ถ้า CPU ไม่เร็วขึ้น ตัวเนี้ย CPU เป็น Exynos 7880 เร็วขึ้น แน่นอนว่ามันดึงเกมขึ้นมาให้สามารถแสดงผลได้ดีขึ้น เร็วขึ้นแล้วก็ไหลลื่นขึ้น แต่จะเป็นยังไงคุณคงไม่เข้าใจ ถ้าจะได้เห็นถ้าอยากรู้ลองไปดูรีวิว J7 Prime ที่เล่นเกมแล้วกระตุกนะฮะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ซึ่งสเปคห่างกันแค่นิดเดียวไม่เยอะมาก แต่กลับไม่กระตุกเลยนะฮะ ตัวลำโพงจะอยู่ทางมุมบนนะฮะตรงนี้ ความดังเนี่ยบอกเลยว่าดังระดับเดียวไม่ได้ดังมากมายอะไรขนาดนั้น ตัวเสียงนะฮะเราก็สามารถที่จะเปิดแยกออกมาได้ว่าต้องการอะไรดังอะไรเนี่ยฮะเปิดแยกได้
My lord, you survived the ritual of becoming.
มาละฮะก็
Praise the Emperor.
ถามว่า smooth เท่า Adreno ไหมไม่เท่าฮะไม่เท่า แต่ถามว่าเล่นดีขึ้นไหมดีขึ้น ดีขึ้นกว่า J7 Prime แน่นอน นะฮะ
Listen, you are still disorientated after the ritual. Do you recall my name?
ก็จะเห็นว่า
I'm Lucius
ลักษณะของการเดินอะไรต่างๆเนี่ย smooth ขึ้นมากเลยทีเดียวนะฮะกว่า
Quickly, my lord, dispatch this
Mali ตัว ที่ใช้ T830 ทั่วไปเพราะว่าตัว CPU มันดึงขึ้นมาได้นะฮะอย่างที่พูดไปว่าถ้า CPU มันเร็วพอนะฮะมันก็จะสามารถ
Repel the chaos.
ดึงประสิทธิภาพของภาพรวมต่างๆขึ้นมาได้ด้วยนะฮะเราเห็นว่า
Adeptus
มันก็คือเล่นได้ดีขึ้น
to our aid.
แล้วดูก็ลองเล่นหลายเกมนะทั้ง Asphalt Extreme นะฮะก็ไหลลื่นนะ Asphalt 8 ดีกว่าไหมตัวนี้ก็คือ J7 Prime เราเห็นเลยว่า มันเล่นแล้วมันกระตุกนะ เดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้จะกระตุกหรือเปล่านะฮะงั้นเดี๋ยวเราเข้า Asphalt Extreme ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า Asphalt 8 โหลดอยู่ซะอย่างนั้นเนาะแต่เมื่อวานลองเล่นแล้วนะ Asphalt Extreme แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นด้วยกันตรงนี้มากกว่าว่ามันเล่นได้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แอบเล่นมาหน่อยนึงแล้ว อันนี้เปิดลำโพงสุดแล้วนะคุณจะเห็นว่ามันไม่ค่อยดังมากนะจะเป็นมือถือแบบคุณสังเกตหลายไหมว่ามือถือที่กันน้ำได้หลายๆรุ่นส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะเสียงลำโพงจะเบาเพราะมันจะต้องมีวิธีที่จะต้องทำให้ น้ำไม่เข้าลำโพงอ่ะ ทำให้เสียงมันไม่ดังแบบกระหึ่มตู้มออกมาก็ต้องแลกกันเป็นเรื่องธรรมดา จะเอาดังๆก็จะกันน้ำไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ฮะไหลลื่นมากๆคุณจะเห็นเลยว่า มันไหลลื่นจริงๆนะฮะก็คือเล่นได้ดีมากๆอันนี้คือ CPU ที่พัฒนาขึ้นนะฮะเราเห็นว่ามันเล่นได้ดีขึ้นจริงๆ เบรกเบิกอะไรไม่รู้จักเลย นี่ฮะเห็นว่าไหลลื่นมากๆครับ ไอชิปต้องเบรกละเดี๋ยวไม่เบรกก็คว่ำ หักศอก นี่ฮะ ไม่อยากจะซุยเยอะอุ้ย เห็นว่าไหลลื่นมากๆนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับการเล่น Asphalt Extreme นะฮะไหลลื่นมากๆก็เล่นได้เป็นอย่างดีนะฮะและเกมที่นดุดเล่นบ่อยที่สุดนั่นคือ ROV ไม่ว่าคุณจะปะทะกุ้มตามบึ้มพุ่งเปี้ยงอะไรขนาดไหนนะฮะเล่นได้ไหลลื่นไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้ถือว่าเล่นเกมนดุดให้สัก10 ดาวนี่ก็สัก8 ครึ่งอะไรเงี้ยสบายๆอ่ะนะเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะฮะ โอเคอย่างที่บอกไปว่าคุณภาพจอเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากครับเพราะว่าเป็นจอแบบ Super AMOLED นะฮะนั้นการแสดงผลสีสันของจอเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะฮะ ไม่ว่าคุณจะดู อะไรก็ตามแต่เนี่ย มันการแสดงผลสีดำเนี่ยฮะคือ ดำนี่มันดำไปเลยเพราะว่ามันไม่มี backlight ฮะ LED ถ้าจะไม่ผิดมันจะมี backlight ส่องมาจากด้านหลังทำให้การแสดงผลสีดำเนี่ยก็คือดำเหมือนปิดจออยู่นะมันจะเห็นว่ามัน ดำสวยมากๆนี่คือลักษณะของ ภาพนะฮะที่ออกมาจากจอ LED นะฮะนั่นเป็นเอกลักษณ์ของ Samsung ที่ไม่น่าสูญเสียความตัวตนไป ตอนนี้ Samsung เองก็ใส่จอแบบเนี้ย มาในเกือบทุกรุ่นเลยของโทรศัพท์ของเขาเนี่ยทำให้มันกลายเป็นเอกลักษณ์อีกครั้งหนึ่งว่าโอ้จอ Samsung ต้องสวยอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับนดุว่ามันก็สวยนะ นี่ฮะก็หลายๆคนซื้อเพราะจอ Samsung เยอะ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรก็มันก็สวยจริงๆนะฮะ โอเคเซนเซอร์มีนะฮะเข็มทิศมี GPS ลองให้แล้วนะฮะต่อไปเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้างดีกว่านะฮะกล้องถ่ายภาพนะฮะแบบ16ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะ ดูดีมากคือมันดีสุดของ Samsung แล้วแหละ16ล้านเนี่ยแล้วก็ มันก็ยังดีแบบ ดีแบบ Samsung อ่ะมันจะยังไม่ใช่มือถือจีนคือมันยังมีความนัวนัว นัวนัวแบบเบลอแบบเอกลักษณ์ของ Samsung คือถ่ายแล้วรู้เลยว่าเนี่ยมาจาก Samsung หรือไม่ก็ LG อะไรเงี้ยมันจะแบบนัวๆเบลอๆหน่อยนะฮะก็ถ่ายรูปก็สามารถใช้ปุ่มเนี่ยฮะถ่ายได้ อ่ะลองดู อ่ะประมาณนี้นะฮะก็ถ่ายได้แล้วก็ใช้ปุ่มนี้ถ่ายได้นะฮะการตั้งค่าต่างๆก็เลื่อนไปทางนี้ฮะก็จะมีการถ่ายภาพตนเองบ้างถ่ายภาพตนเองแบบกว้างนะฮะเป็น wide selfie นะแล้วมีแบบกลางคืนด้วยนะฮะปุ่มนี้มีปุ่มดาวน์โหลดลองดูซิว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างข้อมูลทางกฎหมายฉันได้อ่านหมดแล้วยังไม่ได้อ่านเลยสักคำเดียว นะฮะก็มี Sport Shot ฮะแล้วก็มี Animate Gift นะฮะ ตอนนี้มีแค่2อย่างนะฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้เปิดใช้แฟลชอัตโนมัติแล้วอันนี้เป็นแฟลชแบบ ไหนดูกันนะฮะอ่ะ1 2 3นี่ฮะคือการใช้หน้าจอกระพริบขึ้นมาเป็นแฟลชนั่นเอง นะฮะผลที่ได้ ก็คือแบบนี้ก็โอเคนะได้อยู่โอเค ขนาดของรูปภาพนะฮะจะเห็นว่าวิดีโอเนี่ยเวลาเราอัดวิดีโอจากกล้องด้านหน้าก็ อัดได้แบบ Full HD เหมือนกัน กล้องหลังก็แบบ Full HD เหมือนกันแต่อัดแบบ 60 fps ไม่ได้ อันนี้ก็คือบันทึกภาพไม่ให้กลับด้าน อันนี้ก็คือเมื่อกี้ได้ดูถ่ายแล้วมันกลับได้ไหมอันนี้ถ่ายแล้วไม่กลับด้านละอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูเผลอยิงแฟลชไป แต่ก็ยังได้นะ ได้อยู่ ก็ถือว่าสวยดีนะฮะ มีแฟลชอะไรก็ ไม่ทำให้หน้าลอยแต่อย่างใด ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ตัวนี้กล้องหน้าค่า f ที่ 1.9 นะฮะ เวลาไปเจอแสงที่ซับซ้อนหน่อยจะมีสีเพี้ยนบ้าง นะฮะ ก็โดยรวมกล้องหน้าเราว่าดี ดีแล้วแหละ แต่อาจจะไม่เท่า C9 Pro แต่ดีนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตัวกล้องหลังเนี่ยนะฮะ ก็จริงๆแล้วก็ทำได้ตามเหมือนตามมาตรฐานของ Samsung มากกว่า คือมันก็ดีอยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้ อะไรอะคือเนี่ยมันก็ตามมาตรฐานของ Samsung เขาอะฮะ การถ่ายในที่มืดอะไรก็ไม่ได้ดีมากมายนะฮะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ เราว่าดีอ่ะ เออ แต่มันไม่ได้ดีขนาด S7 อย่างที่พูดไปว่าถ้าเกิดคุณจะถ่ายที่มืดให้แบบกริบกริบแบบ S7 เนี่ยมันก็ต้องอาจต้องจ่ายตังค์เพื่อไปซื้อ S7 อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่เลย การถ่ายในที่มืดที่แสงน้อยอะไรเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยแหละนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ปรับไปทางนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราเล่นนะฮะ ก็มี คุณรู้กันอยู่แล้วมันคือซัมซุงอะนะ อันนี้ก็มีโหมด Pro นะฮะ โหมด Pro ก็ยังเหมือนเดิมนะของ Samsung ไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่ พี่แกก็จะปรับได้แค่ 3 อย่าง อย่างแรกชดเชยแสง ISO นะฮะ ISO เนี่ยนะ White Balance 3 อย่าง จะไม่สามารถทำ Speed Shutter ได้อาจต้องใช้แอปอื่นช่วยเอานะฮะ ก็อันนี้เป็นเหมือนที่เรารู้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือการวัดแสงนะฮะ ว่าจะวัดแบบเฉพาะจุด หรือว่าเฉลี่ยหนักกลางก็ได้นะฮะตรงนี้ ปรับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนที่เราเข้าไปเมื่อกี้นั่นเอง มีแฟลชนะฮะ แฟลชสว่างแค่ไหน ถามใจดู ก็ถือว่าสว่างนะ ก็สว่างอยู่นะ ใช้ได้อยู่ นะ แต่ก็ไม่ได้สว่างมาก เพราะว่าแฟลชมีดวงเดียวนะฮะ สว่างระดับที่มันควรจะเป็นอ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ดีกว่าไม่มีแล้วกัน อ่ะ ปัดมานะ มีพาโนรามานะ มี HDR Rich Tone นะ มีโหมดอาหารด้วยนะฮะ มี Hyperlapse นะฮะ แล้วมีกลางคืน เท่านี้ฮะ กดดาวน์โหลดปุ๊บ ดูซิว่ามีเราเล่นอีกก็มีเท่าเดิมนะฮะ ตามนี้เลย นอกจากนั้นนะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เหมือนกับว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะ ได้นะฮะซัมซุงหลายๆครั้งก็คือฟีเจอร์แบ่ง 2 หน้าจอนะฮะ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆคนอยากรู้มากว่าเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ก็เล่นได้ฮะ ก็สามารถที่จะเล่น YouTube ไปนะฮะ ลืมไปว่าเปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลืมนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเล่น Facebook ไปได้นะฮะ เรื่อยๆ ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องคนต้องการนะฮะ วิธีทำก็อย่างที่พูดไปนะ กด ปุ๊บนะฮะลากลงมานะฮะ แต่ว่าจะใช้ได้แค่บางแอปพลิเคชันเท่านั้นนะฮะ อย่าง CBUC ได้นะฮะ Gmail ได้นะฮะ Gallery ได้นะฮะ เนี่ยดูก็เปิดไปเยอะนะเห็นไหมเปิดไปเพียบเลย นะฮะ ROV ก็เล่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าซุยมั่วไม่จริงนะฮะเล่นได้จริงมันไหลลื่นระดับที่แบบน่าพอใจเลยจริงๆนะโอเค Asphalt 8 ของเราจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างดูแล้วก็น่าจะเล่นได้นะอันนี้คือมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ว่าเวลาเราเอาไปกดใช้ทำไมเนี่ยลืมเวลาเราเล่นเนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ความร้อนไม่ค่อยมีเป็นเครื่องที่เล่นแล้วรู้สึกว่าอุณหภูมิเนี่ยควบคุมได้ดีมากๆไม่ค่อยร้อนเลยนะไม่ค่อยร้อนเลย ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เราประทับใจนะ รู้สึกเหมือนจะกระตุกหรือเปล่าอย่านะอย่าทำอย่างนั้น <laughs> อย่าทำอย่างนั้นเลย เดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวก็รู้สงสัยจะไม่รอดว่ะ เอ๊ะหรือว่ารอด อ่ะก็เล่นได้ดีกว่า อ่ะดีกว่า J7 Prime เยอะแล้วกัน เคพี่ เคพี่ เนี่ยฮะก็โอเคไหลลื่นนะฮะไหลลื่นดีเกือบละเกือบเสียฟอร์มละ นะฮะก็โอเคใช้ได้ฮะใช้ได้ จะให้เบรกไปถึงเมื่อไหร่ เอา ก็กดเบรกแล้วไม่ให้ไปข้างหน้าเอา ถอยไงนี้ โอ้ผิดหวังว่ะ จริงๆถ้าไม่ต้องสอนก็เล่นได้โถยอ่ะเอาเป็นว่าเล่นได้แล้วกันนะฮะก็ทุกคนที่จะ ซื้อเครื่องนี้ไปเล่นเกมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะน่าดูว่าเล่นได้ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับ Exynos 7880 และ Mali T830 MP3 นะฮะ ดีกว่าตัว 7870 คู่กับ MP2 มากๆเลย ดึงๆๆๆนะฮะอ่ะโอเคก็เล่นได้เป็นอย่างดีนะฮะไม่ต้องห่วง อ่ะเกือบละเกือบเสียเชิงละอ่ะภาพรวมของตัวนี้นะฮะอย่างที่พูดไปว่าจุดเด่นของ Samsung ตัวนี้ก็คือ 1 เลยกันน้ำได้ 2 กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะฮะ 3 เล่นเกมไหลลื่นดี 4 จอสวยจริงๆแล้วจะบอกว่าตัวนี้เป็น 1 ตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบของ Samsung ได้เลยนะพูดได้เลยเป็นอีกหนึ่งในตัวที่แบบเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ ค่อนข้างจะใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้มันค่อนข้างจะลงตัวและใช้งานได้ทุกอย่างอย่างแท้จริงอย่างที่นดูเคยพูดไปว่าค่อนข้างมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วตัวเนี้ย จะขายดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าด้วยทุกๆอย่างที่คุณเห็นกันน้ำกันฝุ่นจอสวยกล้องหน้าสวยเล่นเกมลื่นแบตเตอรี่ทนแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วฮะที่จะมัดใจให้คุณซื้อเครื่องนี้ไว้ในมือคุณแน่นอนชัวร์รับรองรุ่นนี้เด็ดสลัตีมาก Galaxy A7 2017 เป็นอย่างไรบ้างทุกคนหลังจากที่เราได้ดูรีวิว Samsung Galaxy A7 2017 ไปแล้วนะฮะวันนี้เรามีอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทดสอบกันนั่นก็คือเรื่องของการ กันน้ำนั่นเองนะฮะหลายๆคนอยากรู้ว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะฮะปกติต้องบอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยก็คือไม่เคยคิดจะเอา โทรศัพท์ ไปแช่น้ำมาก่อนเวลาเรารีวิวแล้วเราก็จะไม่ทำขนาดนั้นแต่วันนี้เราจะ เริ่มเอาโทรศัพท์แช่น้ำให้คุณเห็นจริงๆแล้วนะฮะ1 2 3คือ ถ้ามันน้ำเข้านี่ จบเลยนะ มันจะเป็นอะไรที่พีคมากนะถ้าน้ำเข้าระหว่างรีวิว ถ้าน้ำเข้าแล้วพังตรงนี้ไม่ตัดออกนะ พังก็พังอ่ะแช่ลงไป ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในน้ำน่าจะ ก็ หยิบขึ้นมานะฮะจริงๆมันต้องกันได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเรามาดูว่าแล้วดูจะเป็นคนที่แบบอาจจะโชคร้ายหรือเปล่าอาจจะโชคร้ายแบบใส่เข้าไปปุ๊บแล้วพังพอดีก็ได้นะลองดูนะฮะก็ทัชสกรีนในน้ำไม่ได้นะฮะทัชสกรีนในน้ำไม่ได้ หยิบขึ้นมา ยังไม่พังใช่ไหมยังนะ ฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดู เราจะใส่ลงแล้วนะ1 2 3เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ มียังมีเสียงอยู่มีเสียงแบบเบาๆอ่ะ หยิบขึ้นมา อ่ะระหว่างที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย เสียงมันจะเบาแป๊บนึงตอนนี้เหมือนพยายามไล่น้ำออก เสียงเบาอะฮะเสียงเบาคือถ้าเกิดว่ามือถือ ที่กันน้ำได้เนี่ยเวลาลงน้ำไปอ่ะมันจะเสียงลำโพงมันจะเบาลงพักหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะกลับมาภายในเวลาประมาณกี่นาทีแต่ว่าเสียงเบาลงจริงๆ โอเคมีวิธีแล้วเมื่อกี้เอามาเคาะกับตุ๊กตาที่เป็นผ้าดึ๊ดๆน้ำกระเด็นออกหมดปุ๊บเสียงก็มา แต่ว่ามันเบาลงเพราะน้ำ พอน้ำมันแห้งเนี่ย มันก็ได้ ไม่ต้องห่วงนะเคาะลงตุ๊กตาไม่เป็นไร โอเคนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราก่อนที่เราจะไปในวันนี้นะฮะที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของ การฟังเพลงนั่นเองนะฮะการฟังเพลงของตัวนี้เนี่ยนดุดได้ลองใช้หูฟังฟังดูแล้วก็ ทำมาได้ค่อนข้างดีนะแล้วว่าซัมซุงจริงๆแล้วเป็นมือถือที่ฟังเพลงค่อนข้างดีนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าพวกหูทองเขารู้สึกยังไงนะแต่ว่าฟังแล้วค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งด้วยที่พูดไปก็คือลืมพูดไปเลยว่าจะพูดเมื่อกี้ก็คือตอนที่มันลงน้ำไปเนี่ย ฟิล์มกันรอยให้ดูติดเนี่ยไม่หลุดนะ ไม่หลุดฟิล์มกันรอย ก็ยังติดอยู่อย่างเงี้ยไม่หลุดเลยนะฮะแล้วก็ เวลาขึ้นมาน้ำอยู่บน touch screen ก็ได้ทำให้ touch screen วิ่งเพี้ยนเพราะว่าน้ำอยู่บนจอพอเราปาดน้ำออกปุ๊บมันก็จะไม่เพี้ยนแล้วนะฮะก็ไม่ต้องมองว่าผิดปกติแต่อย่างใดนะอ่ะเอาว่าเบื้องต้นมันกันน้ำได้แล้วกัน นะสำหรับ Samsung Galaxy A7 2017 นะอ่ะเบื้องต้นมันกันน้ำได้แล้วกันเนาะก็เห็นไหมคุณคิดดูดิกล้องหน้า16 ล้านกันน้ำได้อะไรก็ได้ก็ดีแล้วนะเราก็ อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดหรือว่าไม่เหมาะกับคอที่แบบต้องการกราฟิกที่มีความเนียนตาสูงมาก แต่ว่าตรงเนี้ยนดุดเล่นได้พอใจและ ROV เล่นได้ไม่ตายตอนบวกกันเยอะๆนดุดพอใจแล้วนะ Warhammer เล่นได้หรือว่า Asphalt 8 อะไรเล่นได้เนี่ย ก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่งแล้ว เซนเซอร์มีครบ gyroscope นะแว่น VR นะฮะ ก็แว่น VR ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็อยู่ที่มุมมองพวกคุณแล้วว่าจะชอบมันหรือเปล่า แต่นดุดชอบนะ นี่คือรีวิว Samsung Galaxy A7 2017 นะฮะ นี่คือ StepGeek Season 5 คือมันก็มาถึง StepGeek Season 5 แล้วอะฮะก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามมาก็ ดี Season 5 ก็มีการเปลี่ยนแปลง อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะอยู่ลึกๆ อยู่ในเบื้องลึกของมันเนี่ยมันมีแก่นที่เปลี่ยนไปอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนความเป็นตัวเรามากมายนะ แต่ว่าเราก็มีเปลี่ยนนะฮะเรามีการพัฒนาพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าพัฒนาหรือเปล่า แต่ว่าเราพยายามพัฒนาขึ้นตลอดเวลาทั้งเรื่อง การทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนว่าตั้งใจมากขึ้นอ่ะ พยายามทำให้ดีขึ้นที่สุด ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามเรามานะ ตอนนี้ก็เป็น StepGeek Season 5 แล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นปีที่ 4 นะฮะ น่าจะชอบกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ชอบ วันก่อนได้ดูไปงาน Mobile Expo ก็มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยังรักนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ คนที่เข้าใจด้วย ส่วนใครที่อาจจะไม่เข้าใจเราเนี่ยก็ขอให้เข้าใจเราเร็วๆแล้วกันเนาะว่าทุก ๆ อย่างมันก็ต้องพูดตามสิ่งที่มันเป็นอะไรเงี้ยเวลาคุณซื้อไปเนี่ย มันจะได้แบบไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ทุกคนได้มือถือที่ถูกใจตัวเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะทิ้งท้ายแล้วกันนะ อย่าลืมแล้วกันนะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอุดหนุนรายการ Step Geek ของเรานะเพียงแค่คุณโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะที่อยู่ทางมุมสักมุมหนึ่งน่าจะมุมนี้นะฮะมุมนี้สามารถที่จะเข้ามาสอบถามราคาได้นะฮะถ้าก็โปรโมชั่นนะก็มีทั้งแบบราคาถูกกว่าไม่มีของแถม หรือว่าราคาปกติแต่ของแถมเพียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณานะฮะอุดหนุนรายการเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์จริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีแบบสปอนเซอร์เข้ามาจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องลำบากขายของขนาดนี้นะฮะแต่ก็การขายของก็ไม่ทำให้เราลำบากมากมายนัก แต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมาก นี่คือ Samsung Galaxy A7 2017 นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีฮะ